โรงเรียนเมืองหลังสวน แต่เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนสวนศรีวิทยา ตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยอาศัยอาคารชั่วคราวของโรงเรียนเป็นสถานที่สอน ในปีการศึกษาแรก มีนายยืนยงกลิ่นรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนศรีวิทยาเป็นผู้บริหารสาขา วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กรมสามัญศึกษาได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมืองหลังสวน ทุกวันนี้ชาวอำเภอหลังสวนมักเรียกว่าสวนศรีสองตามชื่อเดิม หรือโรงเรียนห้วยกลั้งตามสถานที่ตั้ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช้ชื่อว่าโรงเรียนเมืองหลังสวน วันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นายสุชินบุญเพ็ญ รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนเมืองหลังสวน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายสุชินบุญเพ็ญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายบุญเลิศ ราชเดิม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน หกร้อยสามสิบสอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบเก้า คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นางสุจิต ธนชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คน ข้าราชการครู สามสิบห้า คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายวินัยกรานมูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสิบสี่ คน ข้าราชการครู สามสิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ครูต่างชาติชาวจีน สอง คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว หก คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายนพรุตเขียวสะอาด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครู สี่สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง แปด คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว เก้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายประภัสสร สุ่นสุวรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสามสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม หกสิบห้า คน ปัจจุบันโรงเรียนเมืองหลังสวนอยู่ภายใต้การนำของนายไกรวันสังคสา มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ห้าสิบสอง คน การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านการเรียนการสอนให้ได้รับความรู้ควบคู่กับการมีคุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้เติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป เครื่องหมายประจำโรงเรียน รูปเจดีย์มีพระปรมาภิไธยย่อจปรอยู่กลาง ที่ใต้ฐานเจดีย์มีอักษรย่อมศ โดยมีลายกนกอยู่ด้านข้างเจดีย์ ด้านล่างเป็นชื่อโรงเรียนเมืองหลังสวน คติธรรมของโรงเรียน นิสัมมะการนังเสยโย ใช้ปัญญาทำแล้วก้าวหน้า ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการสืบสานวัฒนธรรม สีประจำโรงเรียน สีเขียวหมายถึงความสงบ ความร่มเย็น สีแสดหมายถึงความรุ่งโรจน์แห่งปัญญา ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นแคแสด มุ่งมั่นยกระดับผลสัมฤทธิ์ พัฒนากระบวนการคิด เสริมสร้างทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล เปี่ยมล้นคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สืบสานงานประเพณีท้องถิ่น นี่คือวิสัยทัศน์จากประสบการณ์ของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนเมืองหลังสวน เกิดขึ้นเพื่อสร้างรากฐานอันมั่นคงของรูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ และมุ่งเน้นพัฒนาเยาวชนอำเภอหลังสวน ให้เป็นผู้มีคุณธรรม ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีจิตอาสาในการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น โดยทั้งหมดนี้จะหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีศักยภาพ รู้จักตนเอง ชัดเจนในทางเดิน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยมีโรงเรียนของเราเป็นห้องทดลอง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป